สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา2ครับหน้าราชภัฏกำแพงเพชรนะครับวันนี้มีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับก็เป็นรถเข้าใหม่นะครับสภาพสวยๆนะครับเป็นเจ้า Mazda 3 ปี 2012 นะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.6 นะครับเป็นตัว sport hatchback 5 ประตูนะครับราคาขายวันนี้ครับขายเพียง 299,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้นะครับ เอาไปเลยนะครับฟรีดาวน์ครับส่งเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบในยี่ห้อ Mazda นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว Mazda 3 Gen 2 ครับปี 2012 ครับ เครื่อง 1.6 นะครับแถมได้เป็นรถเกียร์ออโต้แต่งสวยๆทรงสวยๆคันนี้ผมบอกเลยคุ้มมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยดีกว่านะครับไปครับ
Mazda 3 1.6 Sport Hatchback นะครับ รถปี 2012 ครับ สภาพสวยๆ ตัวนี้เป็นตัว Gen 2 นะครับ ไฟหน้าของเขานะครับก็จะเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าสีดำพร้อมช่องดักลมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กแต่งขอบ 16 นะครับ สภาพสวยๆนะครับ มีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวของเขานะครับจะอยู่ที่แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ กระจกมองข้างของเขาครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ รถใช้งานสภาพสวยๆนะครับคันนี้เหมาะมากเลยนะครับ กันสาดประตูทั้ง4บานนะครับมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มือเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่มีการติดตั้งกันรอยมานะครับ มีกุญแจรีโมทมาให้ถึง2ดอกนะครับเป็นแบบมีดพับนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าใครหาอยู่ในรีบๆเลยนะครับ รถมาไวไปไวนะครับด้านท้ายของเขานี่สวยมากนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับทรง5ประตูนะครับ Mazda 3นะครับหรือว่าที่ต่างประเทศเขาจะเรียกว่า Axela นะครับจะเป็นชื่อรุ่นคนในของ Mazda 3นะครับถ้าเป็นเมืองไทยก็เรียก Mazda 3ถ้าเป็นต่างประเทศก็เรียกว่า Axela นะครับ ไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็นโคมหลอดไส้นะครับสภาพสวยๆนะครับไฟท้ายดวงโตๆใหญ่ๆนะครับ เซ็นเซอร์ parking นะครับมีมาให้ถึง2จุดเลยนะครับสำหรับ Mazda ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าสติ๊ก โลโก้ Axela ด้านหลังนะครับที่เขาติดอยู่นะครับตัวนี้ราคาถึง 2,000 กว่าบาทเลยนะถ้าเราซื้อมาติดต่างหากนะครับ ด้านท้ายของเขานะครับกระจกหลังครับก็มีตัวไล่ฝ้านะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ นี่ครับสภาพสวยงามครับมีสปอยเลอร์ท้ายมาให้ด้วยนะครับ ทรงสวยมากนะครับ ภายนอกก็สวยภายในยิ่งสวยนะครับเรามาดูต่อกันภายในเลยนะครับภายในผมบอกเลยว่าสวยมากสภาพใหม่ๆนะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพใหม่มากนะครับน่าใช้สุดๆนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนี่คือสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับเบาะของเขานะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังคู่ตัวของเขามาเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆเลยครับด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่าช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับความจุถึง220 ลิตรเลยนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดกำลังพอดีนะครับหรือว่าจะพับเบาะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็สามารถเพิ่มพื้นที่การใช้สอยด้านหลังได้อีกนะครับ ตัวนี้ครับพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นแบบ3ก้านนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังครับมีมัลติฟังก์ชันนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ไว้ปรับเลือกดูฟังก์ชันบนหน้าจอ MID นะครับสถานะต่างๆของรถนะครับ เลขไมล์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 152,352 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์ไม่เยอะนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานไม่เยอะนะครับถือว่าเป็นเลขไมล์ที่ปกตินะครับ สำหรับรถปี 2012 นะครับ หน้าจอ MID ของเขานะครับก็จะแสดงสถานะของเครื่องเล่น อุณหภูมิภายในรถนะครับฟังก์ชันตรงนี้นะครับสามารถตั้งได้ด้วยนะครับว่า ถ้าเราขับเกินความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ระบบความบันเทิงภายในนะครับก็จะเป็นเครื่องเล่นคู่ตัวดั้งเดิมของเขาเลยนะครับแผ่น CD MP3 FM U FM AM นะครับ เชื่อมต่อผ่าน USB AUX ได้นะครับสำหรับเครื่องเล่นตัวนี้นะครับก็เสียงเพราะมากนะครับ เครื่องเล่นคู่ตัวของเขานี่ให้มานี่เสียง เพราะมากนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบในน้ำเสียงของเครื่องเล่นตัวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับระบบปรับอากาศก็เป็นแยกซ้ายขวาอิสระนะครับสามารถปรับความเย็นแยกได้เลยนะครับด้านซ้ายด้านขวาปรับอิสระนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับ สำหรับระบบเกียร์ของเขานะครับก็จะเป็นในระบบเกียร์แบบ Active Matic นะครับเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ4จังหวะนะครับ ให้อัตราเร่งที่ดีนะครับตอบสนองดีไม่กระชากนะครับ เก๊กลางนะครับก็มีช่องวางแก้วน้ำนะครับ ในเก๊เก็บของก็จะมีช่องเสียบ USB และ AUX มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์มาให้ด้วยนะครับอยู่ในเก๊เก็บของนะครับ เบาะนั่งของรุ่นนี้นะครับก็สามารถปรับได้ถึง8ทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับปรับสูงต่ำ เอ็นเข้าเอ็นออกนะครับแล้วก็พนักพิงของเขาสามารถปรับดันหลังนะครับดันเข้าดันออกได้ด้วยนะครับ Mazda 3นะครับ 1.6 นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,600 cc นะครับ เป็นเครื่องที่รองรับน้ำมัน E20 9195 ได้แล้วนะครับ สภาพสวยๆนะครับเครื่องยนต์ไม่เยิ้มไม่ชำรุดนะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับคันสแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะครับ น็อตจุดยึดต่างๆครับไม่มีร่องรอยของการแกะนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับ อัตราเร่งก็ดีนะครับถ้าใครสนใจรถคันนี้เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mazda 3 คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าน่าใช้มากนะครับถ้าใครที่ต้องการมาดูรถตัวจริง หรือว่ามาทดลองขับรถคันนี้นะครับก็ติดต่อผมมาโดยตรงได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาที่สาขาเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหน้าราชภัฏกำแพงเพชรได้เลยนะครับรถสวยๆคันนี้รอท่านอยู่นะครับในคลิปต่อไปนะครับมีรถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันไงผมก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ